สวัสดีครับ FC แล้วก็ชาวเพื่อนช่าง วันนี้นะครับมาดูกัน Samsung เครื่องนี้ แบตบวมมานะครับ วิธีการแกะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับบางๆอยู่ข้างหลัง จะมีกาวสองหน้าติดนะครับจากโรงงานเราต้องมาใช้ความร้อน เพื่อจะ เปิดฝาหลัง สำหรับช่างใช้ hot air นะครับถ้าใครไม่มี hot air ก็ไดร์เป่าผม จำเป็นที่สุดก็ไฟแช็ก อันนี้คือวิธีแกะนะครับ ถ้ากาวละลายแล้วเราก็จะยกขึ้นได้นะครับตามปกติ นี่เห็นไหมสอดไป ใช้อะไรก็ได้ครับบางๆสอดที่เป็นตัวแข็งๆหน่อยเป็นพลาสติกอย่างนี้ อันนี้เครื่องไม่เคยแกะนะครับ แบตบวมแบตดันฝาหลังออกถึงขนาดรู้ว่าแบตเสื่อมแบตเสีย วันนี้มาแกะให้ดู สำหรับหลายๆท่านที่สั่งแบตแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเองนะครับ นี่คือเทคนิควิธีการแกะเครื่อง ตรงนี้ใช้ความร้อนหน่อยนิดหนึ่ง จะมีกาวติดรอบกล้องนะครับปกติเข้าแล้ว พอมันหลุดออกแล้วคราวนี้ครับ ยกขึ้นเลย ตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์ที่อยู่ ตรงฝาหลังนะครับพวกนี้จะง่ายหน่อย ขันน็อตออกทุกตัว คือจะมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับการขันน็อตออก นี่ด้านล่างด้วยเสร็จหมดแล้วก็แกะออกครับ เหลืออยู่หนึ่งตัว วิธีการแกะครับเอาซิมออกก่อน ครับตัวนี้จะเป็นถาดซิมที่อยู่ด้านข้าง นี่ครับยกขึ้นมา เสร็จแล้วคราวนี้ก็ กรีดเลยครับ ใช้อะไรก็บางๆเข้าไปตามร่องเนี่ย แต่ผมถนัดที่เล็บมือนะครับจะง่ายกว่า กรีดไปเลยครับแล้วมันก็จะหลุดออก แค่นี้ครับวิธีง่ายๆในการแกะเครื่องที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Samsung รุ่นนี้ ที่สำคัญก็คือคราวนี้แพเซ็นเซอร์นิ้วมือนะครับที่อยู่ด้านข้างระวังนะครับอย่าดึงแรงนะครับเวลาเรายกตัวนี้ออกเหลือน็อตอยู่ตัวหนึ่ง นี่เห็นไหมครับแพเซ็นเซอร์จะติด ต้องยกออกก่อนไม่งั้นขาดครับ ถอดแบตเตอรี่ ถอดแพจอถอดพวกนี้ออกให้หมด คราวนี้วิธีการเอาแบตเตอรี่ออกจากตัวนี้นะครับใช้น้ำมันลอนสัน คือ เราต้องการให้ กาวละลายนะครับน้ำมันลอนสันเทลงไป มันจะไม่มีการไหลเข้าไปหาจอเพราะตัวนี้จะเป็นแอ่งกระทะอยู่นะครับ สอดด้วยแหนบเข้าไปเงี้ย น้ำมันลอนสันเติมเข้าไป อย่าเยอะนะครับเดี๋ยวมันเปียกอันนี้ก็งัดขึ้นได้แล้วนี่ครับคือการถอดแบตเตอรี่ของ Samsung เสร็จแล้วคราวนี้ เอาแบตใหม่มานะครับ นี่ใส่ลงไปโดยที่ไม่ต้องใช้กาวก็ได้ครับกาวเดิมยังเหนียวอยู่ แน่นอนครับตัวนี้ ใส่ช็อกเก็ต จอช็อกเก็ตแพชาร์จใส่ช็อกเก็ตแบตเข้าไปปกตินะครับ อันนี้ง่ายๆกันเลยสำหรับหลายๆท่านที่อยากจะเปลี่ยนเองนะครับเสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็มา ครอบ ฝาครอบใส่ไปตามปกติ อย่าลืมตัวเซ็นเซอร์ในมือนะครับใส่ให้ เสร็จก่อนแล้วก็ครอบลงไปหลังจากนั้นก็ทำการ ขันน็อต คืน อันนี้คือง่ายๆนะครับ แต่ถ้ามาที่ร้านให้ช่างเปลี่ยนก็ เป็นค่าแรงการแกะเครื่องเป็นธรรมดานะครับ เอามาฝากกันสำหรับ FC หลายๆท่านที่ติดตามรับชมอยู่อยากรู้วิธีการแกะเครื่อง Samsung มันยุ่งยากไหม ก็ไม่ยากนะครับสำหรับวันนี้ เอามาฝากกันแค่นี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ